พรใดในโลกหล้าประทานมาโดยเร็วพลัน จงบังเกิดโดยอัศจรรย์ให้กุมภ์นั้นโชคอุดม สวัสดีปีใหม่จ้าชาวลัคนาราศีกุมภ์ทั้งหลาย ปีใหม่นี้ขอให้ชาวกุมภ์มีความสุขมากๆ คิดหวังอะไรสมความปรารถนาทุกประการ มาดูดวงของคุณในเดือนมกราเดือนนี้ดาวราหูดาวประจำตัวของคุณยังจรอยู่ในภพพันธุเนาะดาวเป็นนิจเขาเรียกว่าดาวเสื่อมแล้วไปเสื่อมอยู่ในภพพันธุซึ่งหมายถึงครอบครัว หมายถึงภาระหน้าที่การงาน ดาวราหูเองเขาก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกลุ่มคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของที่อยู่อาศัย หรือว่าสภาพความเป็นอยู่ต่างๆ เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน กลุ่มหลายๆท่านอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อจิตตกเนาะไม่ค่อยอยากทำอะไรดูเหมือนความกระตือรือร้นอาจจะ drop ไปนิดนึงหรือคุณอาจจะทำอะไรเป็นปกติของคุณนั่นแหละเพียงแต่พอทำไปแล้วผลของมันไม่เป็นไปตามที่คิด ก็เลยอาจจะทำให้คุณดูเบื่อๆมันไม่ได้ดั่งใจ บางทีกุมอาจจะต้องตั้งเป้าหมายของชีวิตใหม่เนาะเอาให้ชัดลองดู ศุกร์เจ้าเรือนเป็นประอยู่ในภพการงาน ศุกร์เป็นเจ้าภพสุภะ สุภะก็แปลว่าความสำเร็จ เพราะฉะนั้นกุมอาจจะต้องระวังนิดนึงนะในเรื่องของการงาน บางทีคุณเป็นคนเหนื่อยเป็นคนลงมือทำแต่ว่าเพื่อนจะได้ดี แล้วศุกร์เล็งราหูตนุรักษ์อยู่ ตอนนี้จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างเหมือนกับเอาแต่ใจตัวเอง อาจจะเจ้าอารมณ์หน่อย แล้วก็ดาวพฤหัสเอง ซึ่งเป็นดาวเหตุผลเป็นดาวสติเนี่ยไปจรอยู่ในภพวินาศ เลยทำให้คุณอาจจะใช้เหตุผลน้อยลงไปสักนิดนึงแต่ว่าจะเป็นอยู่ในช่วงนี้จนถึงประมาณสัก 29 มีนา แล้วเดี๋ยวดาวพฤหัสเขาก็จะยกออกไปแล้วเนาะ ก็เลยอยากให้กุมระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เนาะ ใช้เหตุผลนิดนึง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักคนรัก ถ้ามีเข้ามาในช่วงนี้อาจจะต้องดูให้ดีนะ เพราะความรักอาจจะต้องยื้อแย่งแข่งขัน ชาวกุมตอนนี้คุณมีดาวอยู่ในเรือนวินาศถึง3ดวงถ้าพูดถึงดาวพุธซึ่งหมายถึงเจ้าเรือนปุตตะและมรณะ นะก็ต้องระวังความเจ็บไข้ได้ป่วยของบุตรหลาน หรือบางทีบุตรหลานบริวารอาจจะจากไปจากไกลหรือทำให้คุณค่อนข้างวุ่นวาย เสียเงินเสียทองแล้วกุมเองตอนนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะ พุธหมายถึงเครื่องมือสื่อสารต่างๆด้วยระวังจะมีการเสียหาย เดี๋ยวต้องเสียเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่พุธหมายถึงคำพูดแล้วพุธเล็งอยู่ที่เรือนอริ เพราะฉะนั้นกุมระวังคำพูดนิดนึง บางทีพูดอะไรไม่ทันคิดมันก็กลายเป็นเรื่องได้เหมือนกัน รวมถึงในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะ ปุตตะหมายถึงความประมาท เพราะฉะนั้นกุมตอนนี้คุณเอาแต่ใจอยู่แล้วด้วยอ่ะเป็นทุนอยู่แล้วเนาะ ก็บางทีทำอะไรแล้วเหมือนแบบ เอาแต่สะใจอ่ะ มันจะทำให้คุณมีปัญหาได้นะ แล้วก็อย่าทำอะไรที่เสี่ยงๆหรือผิดกฎหมายในช่วงนี้นะ แต่ในขณะเดียวกันกุมเองก็มีโอกาสที่คุณจะได้ลาภผลแบบที่ไม่คาดคิดเหมือนกันนะ เสาเจ้าเรือนวินาศจรเป็นเกษตรอยู่นะเพราะฉะนั้นเสาเขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับความเครียดความอึดอัดความวิตกกังวลอยู่แล้วกุมก็อาจจะต้องอดทนอึดอัดกันยาวๆหน่อย ในเรื่องของการงานดาวอังคารเจ้าเรือนการงานจรเป็นเกษตรในภพสหัชชะ กุมจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกี่ยวกับงาน นะมีการขยับขยายคุณอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงในจังหวะนี้คุณเปลี่ยนแล้วคุณจะลงตัวมากขึ้นเป็นช่วงจังหวะดีที่มีโอกาสจะมีการเจรจาติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงาน กุมจะได้รับการยอมรับในสังคมรอบตัวรอบข้างคุณเนาะในหมู่เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานของคุณยอมรับในฝีมือของคุณว่าคุณเองก็ไม่ธรรมดาเนาะมีดีพอตัวทีเดียว อาจจะต้องมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานมากสักหน่อยในระยะนี้หรือว่ากลุ่มบางท่านอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวพันอยู่กับเรื่องของสาธารณประโยชน์ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์เกี่ยวกับเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีอันนี้ดีนะหรือว่างานที่เกี่ยวกับนายหน้าตัวกลางตัวแทนงานประชาสัมพันธ์การติดต่อต่างๆการประสานงานอันนี้ยังดีอยู่เนาะแต่ว่าศุกร์ที่เป็นประอยู่ในเรือนการงาน กุมอาจจะถูกเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบได้หรือว่าถูกผู้ใหญ่หลอกใช้แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะผิดใจกับเพื่อนหรือกับผู้ใหญ่ด้วยนะ ในเรื่องของการเงินพฤหัสเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภจรอยู่ในภพวินาศเป็นช่วงที่คุณจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่จริงๆมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเสียหายเรื่องเงินเรื่องทองเพราะคนอื่นนะในเรื่องของบุตรหลานบริวารอย่างที่บอกเรื่องของความพอใจของตัวเองแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะถูกเบียดบังเรื่องเงินจากคนใกล้ตัวคุณนะ ใครที่ทำการค้าการขายหรือว่าลงทุนอะไรในช่วงนี้อาจจะต้องถอนใจกันยาวๆนิดนึง แต่ว่าในข้อดีของกระดุมพระอยู่ในเรือนวินาศก็มีนะใครที่ไปทำบุญพอคุณทำบุญเสร็จแล้วลองเสี่ยงดวงดูในสถานที่ที่คุณทำบุญนั่นแหละนะซื้อแล้วซื้อเลยไม่ต้องไปคาดหวังอะไร ศุกร์จรอยู่ในเรือนการงานเพราะฉะนั้นชาวกุมคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักในแวดวงการทำงานของคุณแต่ว่าศุกร์เป็นประก็ระวังคนที่มีเจ้าของนะใครที่มีคู่อยู่แล้วคู่ครองจะให้โชคให้ลาภ ในเรื่องของสุขภาพพุธเจ้าเรือนมรณะจรอยู่ในภพวินาศนะ พุธเองก็หมายถึงคำพูดด้วยก็ต้องระวัง พุธหมายถึงเรื่องปอดหลอดลมเพราะฉะนั้นกุมอย่าเข้าไปอยู่ในที่ที่มีฝุ่นเยอะๆนะ วันที่ 6 มกราดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะจรเข้าราศีธนูภพลาภะ ดาวเป็นมหาจักรมหาจักรหมายถึงดาวที่ต้องเหนื่อยต้องหนักต้องลงเต็มร้อยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่นะ ดาวศุกร์สุภะอยู่ในภพลาภะนี่ถือว่าดีมากๆความสำเร็จนะการขยับขยายประสบความสำเร็จดีแล้วยังมีโอกาสดีๆในเรื่องของการมีหลักทรัพย์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะ ศุกร์เองก็จรทับอาทิตย์เป็นคู่สมพลด้วยเพราะฉะนั้น ในเรื่องของคู่ครองก็น่าจะมีความเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้นมีโอกาสได้แสดงฝีมือมีโอกาสที่คุณจะได้รับผลรายได้ประสบความสำเร็จในกิจการงานในช่วงนี้นะ วันที่ 14 มกรา ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรเข้าราศีมังกรภพวินาศ กุมต้องระวังจะเดือดร้อนเพราะเพื่อนต่างเพศนะหรือว่าคนรักคู่ครองทำให้เสียใจทำให้ผิดหวังบางทีคู่อาจจะต้องมีการเดินทางไกลหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็เลยทำให้ไม่ค่อยเข้าใจกันพานให้ทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันได้นะรวมถึงในเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยแต่ว่าในด้านดีก็คือดาวอาทิตย์จรทับพฤหัสคู่มิตรใหญ่เพราะฉะนั้นกุมเองก็มีโอกาสที่จะได้ลาภผลเงินทองจากคู่รักจากคนรักเนาะได้แบบเซอร์ไพรส์ วันที่ 20 มกรา เกตจรเข้าราศีพิจิกภพกัมมะ แล้วก็เล็งราหูตนุรักษ์นะส่งผลดีสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลมีงานมากมีงานพิเศษเป็นจังหวะที่กุมจะได้แสดงศักยภาพของตัวเองนะแสดงความสามารถ ช่วงนี้คุณจะมีไหวพริบดีแล้วก็เรียกว่าอ่านเกมขาดมีอะไรเข้ามานี่คุณอ่านขาดแล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบอัศจรรย์ แต่สิ่งที่กุมต้องระวังนะระวังในเรื่องของความคิดของตัวเองหน่อยบางทีคุณอาจจะเล็งผลเลิศเกินนะแล้วก็อย่าทำอะไรโดยที่เขาเรียกว่าอย่าก่อปัญหาโดยไร้สาระหรือ ทำอะไรที่มันผิดทิศผิดทางแล้วคุณไม่ถูกใจคิดนะยังฝืนทำต่อไปเรื่อยๆบางทีมันอาจจะทำให้คุณ ออกห่างจากเป้าหมายได้นะ วันที่ 30 มกรา ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะจรเข้าราศีมังกรภพวินาศนะก็ระวังมีเรื่องเสียใจผิดหวังการถูกทรยศหักหลังจากคนรักคนใกล้ตัว เดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยอาจจะต้องเสียเงินซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะเรื่องครอบครัวพี่น้องจิปาถะ รวมถึงผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนคุณก็อาจจะจากไปหรือมีการเปลี่ยนหัวหน้างาน ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเครียดกดดัน พอช่วงปลายเดือนเนี่ยมันมีดาวไปชุมนุมอยู่ในภพวินาศคุณถึง5ดวงเพราะฉะนั้น เป็นช่วงที่กุมต้องตั้งสติมากๆจริงๆรอบคอบในทุกเรื่องนะเพราะว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นง่ายมากแล้วมันมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะเรื่องไร้สาระก็เป็นเรื่องเรื่องไม่ควรเป็นเรื่องก็เป็นเรื่องนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอดทนตั้งสติใช้เหตุผลคุณผ่านไปได้แน่นอนนะเอาใจช่วยชาวกุมภ์ ให้ผ่านเดือนนี้ไปด้วยความเรียบร้อยทุกประการนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนมกราคม เป็นกำลังใจให้ชาวกุมมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณมากๆขอบคุณด้วยหัวใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า